นี่ครับสมาชิก VIP ล้มโต๊ะ888 เมื่อคืนดาวโจนดาววีเราก็แตกนะครับ เราก็ฟันอาจารย์ฟัน9หมดก็แตกนะครับ แต่คืนนี้ดาวโจนดาววีคุณเล่นได้เลยครับ เลขมี 1395 นะครับ 3 ตัวนี้คุณจะเอาคุณคิดถ้าคุณชอบตัวไหนคุณเล่นได้เลยมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ พวก1เนี่ยอาจารย์ดาวโจนอาจารย์ให้1นะครับ อาจารย์ให้1 1กับ5เนี่ยอาจารย์ชอบมาก คือดาวโจนหรือดาววี1กับดาวโจนดาววี1กับ5มาตัวหนึ่งฟัน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มาติดตามอาจารย์เลยดาวโจนดาววีนะ1กับ1กับ5นะมาตัวหนึ่งให้ชัวร์เลย1กับ5แต่อาจารย์ให้เด่นที่ดาวโจนนะครับ ส่วนดาววีอาจารย์ก็ให้เหมือนกันนะเลขเหมือนกัน แต่อาจารย์เจาะไม่เหมือนดาวเมื่อคืนดาววีอาจารย์เจาะตัวเดียวเจาะ9ก็เข้านะครับ ส่วนดาวโจน อาจารย์เจาะ 91นะครับ เมื่อคืนก็เข้า91นะครับ เนี่ยดาววี นี่ครับดาววี นะครับดาววีตรงนี้เลยนะครับนะ ดาวโจนดาววีตรงนี้เลยนะครับ15เหมือนกันเนี่ย15เหมือนกัน อาจารย์ชอบ15เหมือนกันถ้าดาวโจนดาววีนะครับอยู่โซนนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ